เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ความมั่นคง
เลขาธิการปปช ท่านที่ปรึกษาคณะกรรมการ ที่รักทุกท่านครับ ต้องขอ ท่านทั้งหลายคงทราบดีนะครับว่า บ้านเมืองนั้นเป็นที่รักของพวกเรามุ่งหมายที่จะให้ก่อให้เกิด ความเจริญรุ่งเรืองคราวนี้ ในสถานการณ์ช่วงที่ผ่านมา ที่มองในปัจจุบันก็คือเมื่อเกิดการเปลี่ยนถูกหรือผิด แต่มองว่าเมื่อปัจจุบัน ดี เป็นข้าราชการ ในภาคบริหารที่ดูแลเรื่องนั้น ที่มีความหมายและก็ลึกซึ้ง ฤทธิ์ผล ของคำว่าธรรมาภิบาล ภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น แม้กระทั่งผู้ปกครอง และหน่วยงานอิสระ ก็เช่น คงไม่ อยู่ในภาคบังคับต้องไปหาไกลนะครับ อยู่ในตัวเรานั่นแหละไปสู่คำว่าคุณธรรม และจริยธรรม ถ้าฝ่ายเดียวแล้วไม่สำเร็จผลอีกเป็นคอร์รัปชัน แล้วก็โหฬารมากความสำนึกในหน้าที่ นั่นคือหน้าที่คือวิญญาณ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ท่าน คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดจากเป็นระยะระยะนะครับทั้งที่เป็น เวทีที่มีเครือข่ายร่วมด้วยนะครับ คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดและสตจมาแล้ว ครั้งหนึ่งอยู่พอสมควรในการที่จะเชิญวิทยากรมารวมทั้งท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เวลามาร่วมประชุมสัมมนาในวันนี้นะครับซึ่งเรา ให้ความรู้ในเรื่องของการ แตกต่างค่อนข้างจะหลากหลายนะครับตัวความรู้หรือพูดคุยในวันนี้เนี่ยเพื่อให้